สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ หัวข้อนี้คือข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 3 เดือนนี้ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปกันเลยนะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะมีข่าวดีแบบปาฏิหาริย์อะไรบ้าง นึกถึงบุญนึกถึงบารมีที่เคยประพฤติปฏิบัติมานะคะ ข่าวดีจะได้เป็นปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็คือเหนือความคาดหมายนะคะ แล้วก็ฉับไวแบบนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะ ขอพลังงานของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มา ชาวมังกรทั้งหลายนะ มาดูซินะ ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ใบแรกหนุมานกับนางเบญจกาย ใบที่2พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร พระอรุณเทพบุตรเมขลากับรามสูรนะคะ แล้วก็พระกฤษณะโอเคนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ สิ่งที่แม่หมอเห็นคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นชีวิตใหม่ แบบนี้เป็นต้น เป็นช่วงเวลาที่กระปรี้กระเป๋า เหมือนแบบว่า พระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็นประมาณนั้นเลยนะ มันจะมีทั้งความสดใส ความร่าเริง การขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ ความมีชีวิตชีวา ความแข็งแกร่งแบบนี้เป็นต้น หรือการได้รับอิสรภาพแบบไร้ขอบเขต แบบนี้นะคะ บางคนก็คือได้ไปไกลนะ ไกลจากถิ่นฐานบ้านเดิมที่เราเคยอยู่ไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ ได้หมดเลย ชีวิตจะไม่ผูกติดกับอะไรทั้งนั้น มีอิสระเสรีนะคะ เหมือนกับการเปิดโลกใบใหม่มันเป็นอาการนั้นเลยนะคะ สิ่งที่เคยคิดว่าไกล สิ่งที่เคยคิดว่ายากเกินเอื้อมถึง คุณจะทำได้แบบอัศจรรย์ คุณจะได้ไปแบบอัศจรรย์นะคะ บางครั้งก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะมันไกลเกินเอื้อม มันไกลเกินฝันนะคะ แต่ พอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันก็จะเกิดอย่างไม่คาดคิดแบบนี้แหละ อยู่ๆอะไรที่คุณคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ คุณก็จะทำสิ่งนั้นได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีชีวิตอยู่เหมือนอึดอัดนะคะ อึดอัดถูกบังคับก็ได้ เหมือนถูกบังคับอ่ะ เหมือนแบบจำทนจำอยู่จำใจจำยอม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามนะ บางคนก็อาจจะเกิดกับความรักที่แบบ มีแต่เรื่องของการบังคับขู่เข็นเอาชนะ จิตใจกันอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เจอความรักที่แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ มันเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของชีวิตความรักด้วยเช่นเดียวกัน แบบนี้เป็นต้น นะคะ อีกอย่างนะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ในเรื่องของคำพูดเนาะให้พูดในสิ่งที่ดีนะคะคำพูดของคุณเนี่ย เป็นคำพูดที่มีเสน่ห์อยู่นะคะเป็นคำพูดที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาจะพูดจะทำอะไรนะให้ใช้คำพูดในสิ่งที่ดีนะเพราะไม่อย่างนั้นนะมันจะเกิดการบาดหมางนะเกิดการเอาชิงดีชิงเด่นแบบนี้กันได้ด้วยเช่นกันนะคะการชิงดีชิงเด่นการบังคับขู่เข็นหรือว่าการแย่งชิงแบบนี้เป็นต้น นะคะ ให้ใช้คำพูดดีๆแล้วกันนะบางครั้งอาจจะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราจะต้องพูดเพราะเสมอไปแต่มันเป็นคำพูดหวานหูสำหรับคนที่เขาฟังแล้วเขาจะรู้สึกดีอ่ะ แบบนั้นนะคะมาดูต่อนะ <coughs> คำพูดของคุณมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงดีๆก็ได้ในชีวิตของคุณนะแม่หมอถึงได้บอกไงว่าให้ใช้คำพูดที่ดีนะคะมาดูต่อนะข่าวดีแบบปาฏิหาริย์อะไรอีก สุดยอดเลยพระเทวฤาษีโอ้โหพระศิวะรจนากับสังทองพระแม่ธรณี สัจธรรมโอเคไพ่ดีนะคะแม่หมอจะบอกว่า มีเกณฑ์การซื้อบ้านขายบ้านนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกเนี่ยเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นในเรื่องของชีวิตที่มันมั่นคงขึ้นนะคะชีวิตที่มันมีหลักมีฐานมากขึ้นมันดีขึ้นเอาง่ายๆนะในเรื่องของฐานชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นมันอาจจะสุขสบายมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นมันจะดูไม่แบบเฮ้ยชีวิตเหมือนเอาแน่เอานอนเอาอะไรไม่ได้มันจะไม่เป็นแบบนั้น นะอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของชัยชนะในเรื่องของอำนาจในเรื่องของสติก็จะมีมากขึ้นด้วยจะปล่อยวางชีวิตได้มากขึ้นด้วยแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณมันเหมือนกับว่าคุณจะค้นพบสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตสำหรับบางคนบางท่านเวลาปาฏิหาริย์ที่เกิดนะบางคนออกบวชเลยนะเนี่ยเป็นไพ่บวชบวชบวชมาหลายใบนะคะบางคนออกบวชบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมหรือบางคนไม่ถึงขั้นบวชก็อาจจะ อยู่ๆไม่เคยเข้ามาในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมก็อาจจะหันหน้าเข้ามาเลยแบบนี้ก็ได้แล้วคุณจะเรียนรู้ในเรื่องของสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตอย่างคล่องแคล่วว่องไวหรือมันจะไวอ่ะมันเหมือนกับว่าของเก่าที่เคยประพฤติปฏิบัติมันก็จะกลับมามันจะทำให้คุณไวมากขึ้นคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของวัฏฏะสงสารอย่างถ่องแท้แล้วก็เกิดในเรื่องของการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้ด้วยนะคะ เป็นไพ่สัจธรรมขึ้นมาเนาะเป็นไพ่แห่งการเข้าถึงนั่นเองนะคะ การเข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราแบบนี้เป็นต้นทุกอย่างมันเป็นของไม่เที่ยงอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเรียนรู้อนิจจังทุกขังอนัตตานะคะแล้วก็อริยสัจสี่ก็จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะมีไพ่ราชครูขึ้นมาอีกนะ หลายใบเลยนะคะที่บ่งบอกเกี่ยวกับในเรื่องนี้นะคะ ไพ่ราชครูก็เหมือนกันนะที่เกี่ยวกับ การประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อการบรรลุธรรมขั้นสูงสุดนี่ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนคนที่จะร่ำจะเรียนนะคะ ก็จะเรียนสำเร็จไม่ว่าจะเรียนอะไรนะ มีเกณฑ์การสอบชิงทุนได้การเรียนต่อในที่ระดับสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุน หรืออาจจะได้แบบ เทคนิคดีๆเทคนิคพิเศษจากครูบาอาจารย์แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีเกณฑ์เติบโตถึงขั้นไปเป็นผู้บริหารระดับสูงได้เลย แต่จะสูงมากสูงน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่วาสนาบารมีของแต่ละคนแล้วก็ ความเก่งกาจของแต่ละคนด้วยนะคะทุกอย่างมันต้องได้มาด้วยความสามารถด้วยเนาะ มีไพ่พระศิวะขึ้นมาก็บ่งบอกถึงอำนาจใหญ่นะอำนาจบารมีวาสนาที่ยิ่งใหญ่นะจะเกิดขึ้นกับคุณได้ เมื่อมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุดเลยไพ่ใบนี้อีกชื่อหนึ่งคือมหาอุดด้วยนะคะ คือความเข้มแข็งอำนาจจิตที่เข้มแข็งเนี่ยมังกรจะมีตรงนี้นะมีอำนาจจิตที่แข็งแกร่งมากๆแต่ต้องเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติด้วยนะคะถ้าประพฤติปฏิบัติตลอดหรือบางคนไปอยู่สถานปฏิบัติธรรมเลยอะไรเงี้ยต่อเนื่องเป็นปี2ปี3ปีเนี่ยอำนาจจิตจะแข็งแกร่งมากๆก็อย่างที่แม่หมอบอกแหละสูงที่สุดมันก็คือการบรรลุเนาะ ได้หมดแต่บางคนก็มาในเรื่องของศาสตร์ลึกลับนะคุณจะไปได้ไวนะทางด้านเนี้ยบางคนเป็นนักสะกดจิตคนได้ด้วยนะคะเพราะว่ามีตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกัน จะมีวิถีชีวิตหรือมีอะไรนะมีความเป็นตัวของตัวเองอะ <coughs> สูงขึ้น นะคะแล้วก็จะได้ทำตามความคิดหรือว่าตามแผนที่คุณวางไว้ตามจุดมุ่งหมายที่คุณทำไว้แบบนี้นะ จะได้ทำสิ่งนั้นนะอยากทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จและได้ทำสิ่งนั้นสมใจสมปรารถนาเลยด้วย มาดูกันต่อนะคะ ข่าวดีอะไรอีกนะ โอ้พระนารายณ์ทรงสุบรรณพระยาครุฑกับนางกากีพระพรหมฤาษีสุดยอดท้าวเวสสุวรรณมาอีกพระพิรุณอีก จัดไปไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะโอ้เป็นไพ่ที่อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม่หมอถึงได้พูดหลายๆคลิปหรือแทบจะทุกคลิปเลยอะว่าให้หมั่น สร้างบุญสร้างบารมีหรือสร้างกุศลเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาเมื่อบุญให้ผลเนี่ย นะคะ มันจะถาโถมเข้ามาทีเดียวเลยคุณไม่อยากรับคุณก็ต้องรับอ่ะคุณไม่อยากรวยคุณก็ต้องรวยมันเป็นแบบนั้นแม่หมอถึงได้บอกพยายามสั่งสมเข้าไปนะเล็กๆน้อยๆทำอะไรได้ให้ทำไม่ว่าจะเป็นการให้ทานนะคะจะเป็นทานอาหารทานชีวิตหรือว่าการรักษาศีลการภาวนานะแม่หมอก็จะเน้นที่สุดก็คือการภาวนานี่แหละนะจะทำการภาวนาจะทำให้คุณได้บุญแรงแล้วก็ได้บุญใหญ่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ทั้งบุญได้ทั้งบารมีเลยแหละเนี่ยเวลาเกิดกับคุณจะเป็นแบบนี้เลยชีวิตจะพุ่งสูงขึ้นเลยแล้วเวลาเขาเอาขึ้นสูงเนี่ยจะสูงที่สุด จะเป็นแบบนั้น บางคนคุณอาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้หรือคุณอาจจะเจอใครก็ได้ที่มาพาให้คุณมีชีวิตขึ้นสูง มังกรมี2แบบชีวิตคุณขึ้นสูงด้วยบุญกุศลอำนาจบารมีของตัวเอง2มีคนช่วยเหลือมีคนนำคุณขึ้นสู่ที่สูงแบบนี้เป็นต้นมี2ด้านนะมี2ด้านอีกคนนึงต้องมีคนช่วยเหลือแต่อีกคนนึงสามารถไปได้ด้วย ความเก่งกล้าสามารถหรือศักยภาพของตัวเองมันจะมีอยู่2แบบแต่ขึ้นที่สูงเช่นเดียวกันแล้วมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณมาด้วยเพราะฉะนั้นท่านมาเองเลยไม่ต้องกลัวนะคะองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณมานี่ท่านมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมากมีวาสนาบารมีมาก นะคะไพ่ที่เกี่ยวกับอำนาจวาสนาบารมีของคุณมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปชีวิตของคุณค่อนข้างสำเร็จมั่นคงอย่างยิ่งใหญ่มันจะต้องแบบยิ่งใหญ่ด้วยนะความสำเร็จของคุณมันจะไม่ใช่การสำเร็จแบบเล็กๆน้อยๆหรือกระจอกกระจอกอ่ะ มันจะสำเร็จแบบ เฮ้ยเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจเห็นน้ำเห็นเนื้อมันจะเป็นแบบนั้น ยิ่งเราทำบุญมากมีวาสนามากนะคะยิ่งสำเร็จใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะเป็นอาการนั้นเลยมันจะขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆมันจะมั่นคงไปเรื่อยๆการเงินมันจะมาแบบไม่ขาดสายการเงินมันจะมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่ความสำเร็จทางด้านการเงินผลตอบแทนก็จะสูงจะค้าจะขายจะทำอะไรจะกำไรงามมันจะเป็นแบบนั้นนะคะมีพระพิรุณขึ้นมาอีกนี่สายฝนโปรยปลายนะคะความชุ่มฉ่ำเย็นความมีชื่อเสียงโด่งดังกังวานนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเวลาดังดังนานนะดังนานดังไกลนะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มค้นคว้าความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดกับสติปัญญาความแตกฉานของตัวคุณเองแบบนี้ นะคะสามารถทำได้ด้วยตัวเองอาจจะมีไอเดียหรืออะไรใหม่ๆที่สามารถทำให้ เปลี่ยนชีวิตคุณได้ร่ำรวยเป็นเงินเป็นทองแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ มีเกณฑ์มีชื่อเสียงมากๆเลยนะแม่หมอจะบอกให้นะคะมี พระพรหมฤาษีขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นฤทธิ์นะบางคนสำเร็จในเรื่องของฌานนะฝึกฌานบารมีมาสำเร็จในเรื่องของฤทธิ์นะมีฤทธิ์เลยนี่จะเป็นอย่างนั้นฤทธิ์ก็คือพวกอะไรพวกอภิญญาพวกปฏิสัมภิทายานอภิญญา3 5 6อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะสำเร็จเกี่ยวกับพวกอย่างนี้นะไม่มากก็น้อยเนี่ยจะมีตรงนี้เกิดขึ้น นะแล้วไพ่ใบนี้ก็คือ บางคนการได้เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาคนอื่นหรือบางคนก็คือมีที่พึ่งที่ปรึกษานะคะคุณมีความโชคดีเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะคะชาวมังกรเนาะทำตัวดีๆนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่จริงๆรักคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้ายิ่งทำตัวดีจะยิ่งได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะจากครูบาอาจารย์จากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะจะเป็นอย่างนั้นท่านเอ็นดูคุณนะคะบางคนก็อย่างที่แม่หมอบอกเนอะมีการปลีกวิเวกถือสันโดษแสวงหาความสงบแสวงหาการบรรลุสัจธรรมความเป็นจริงของโลกแบบนั้นไปเลยแล้วทำสำเร็จด้วยนะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะข่าวดีแบบปาฏิหาริย์นะมา โอ้บรรยากาศดี เลือกทางที่ดี หิว <laughs> เทวดาประจำตัวแล้วก็ลองในเรื่องของโชคลาภนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภจะลาภเล็กลาภน้อยลาภใหญ่ได้มาทางนั้นอะแต่บางคนอย่ามองว่าโชคลาภจะต้องเป็นเงินเสมอไปนะ บางคนได้เป็นข้าวของ บางคนโชคลาภของคุณได้เป็นอาหารแบบนี้นะไม่เหมือนกันนะเฮ้ยมีคนเอาของมาฝาก มีคนซื้อผลไม้มาฝาก อันนี้ก็เป็นโชคลาภด้วย บางคนไม่คิดไงว่าอ้าวตรงนี้เรียกโชคลาภเหรอ บางคนมองไปที่โอ้ยรางวัลที่1รางวัลที่2อะไรแบบนี้ถึงจะเป็นโชคลาภ ไม่ใช่นะคะ โชคลาภมาได้หลายอย่าง บางคนมาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ได้ด้วยนะคะ มีไพ่เทวดาประจำตัวขึ้นมาหมายถึงบุญบารมีที่สั่งสมมาเนี่ยมีกำลังเต็มนะกำลังจะส่งผลให้ คุณจะมีที่ยึดเหนี่ยว ก่อนหน้านี้บางคนเหมือนคนหลักลอยอะนะไม่มีที่ยึดเหนี่ยวแม้กระทั่งจิตใจแม้กระทั่งที่พึ่งที่อาศัยหรือการเงินนะคะ หลังจากนี้ไปนะจะเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยว มีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวแม่หมอถึงได้บอกไงว่าก่อนจะฟังคลิปเนี่ยให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะอธิษฐานถึงบุญถึงบารมีเพื่อให้ส่งผลเนี่ยเป็นไพ่แห่งบุญบารมีส่งผล แล้วก็วาสนาดีที่เคยทำไว้ประพฤติปฏิบัติไว้ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะคะบางคนชาตินี้เนี่ยไม่ได้ทำบุญทำกุศลไม่ได้อยู่ในศีลได้ทำก็ต้องไปพึ่งวาสนาบารมีของอดีตชาติ ซึ่งจะมีมากหรือมีน้อยหรือไม่มีเลยก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าให้ทำไว้ตั้งแต่ชาตินี้นะคะ เพราะเรารู้เราเห็นถูกไหม แต่อดีตชาติเนี่ยบางทีเราไม่รู้ไม่เห็นว่าเรามีวาสนาบารมีมาแค่ไหนอะไรแบบนี้เนาะอ่ะ มาดูกันต่อชีวิตคุณจะได้เดินทางไปทางสายขาวนะคะ ทางสายที่ดีนั่นเองก่อนหน้านี้ถ้าเกิดชีวิตเดินทางสายที่ไม่ดีก็จะได้เดินทางสายที่ดีขึ้น นะคะ สายประพฤติปฏิบัติธรรมสายศีลธรรมหรือสายการเป็นคนดีนั่นเอง ชีวิตจะสุขสบายขึ้น หรือบางคนจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่อากาศดี เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ สภาพแวดล้อมดีก็ได้เพื่อนร่วมงานดี เพื่อนบ้านดี เนี่ยได้เลยสังคมดีเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะมันจะเป็นสภาวะอากาศบริสุทธิ์อ่ะนะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้หมดทุกข์หมดโศกนะคะ ของอาถรรพ์จะหลุดพ้นเลยหลุดพ้นแล้วยับยั้งนะคะแล้วก็ปิดทองหลังพระ โอเค พยายามนะอย่าแสดงอาการหรือสิ่งที่ไม่ดีออกมาความเกรี้ยวกราดโทสะจริตนะความอาฆาตแค้นพยาบาทเนี่ยให้เก็บไว้เลยนะคะแม่หมอจะบอกว่า ผลบุญกำลังส่งหรือว่าสิ่งดีๆกำลังมานะเก็บ พลังลบพลังมืดพลังสิ่งชั่วร้ายของเราเนี่ยนะไว้เบื้องลึกเบื้องหลังนะไม่ต้องโผล่มาให้ใครเขาเห็นแสดงพลังแต่สิ่งที่ดีๆนะเพราะพลังมืดเนี่ยมันจะเข้ามาขวางนะขวางบุญกุศลขวางบารมีขวางสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิด นะ กรรมชั่วอกุศลเนี่ยไม่สามารถแสดงเป็นข่าวดีได้นะมันจะเป็นข่าวร้าย เพราะฉะนั้นอย่าดึงมันออกมาสงบจิตสงบใจ แบบนี้คุณกำลังจะหลุดพ้นนะจากสิ่งที่เวรกรรมเจ้ากรรมนายเวรที่มันเกาะกุมมานานมันยึดอยู่มานานนะมันจะหลุดพ้นมันจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจันไรแล้วตั้งแต่บัดนี้ นะไพ่ใบนี้มาก็ให้เร่งสร้างแต่คุณงามความดีเร่งสร้างแต่สิ่งดีๆเท่านั้นไม่ว่าความดีที่เราทำจะมีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็นนะคะ ให้ทำไปแบบตลอดตลอดยาวนานแบบนี้เป็นต้นนะไม่ต้องไปแคร์นะว่าทำดีต้องมีคนเห็นนะคะอันนั้นมันจะจิตใจไม่บริสุทธิ์นะเราทำอะไรได้เราก็ทำของเราไปแบบนี้อ่ะมาดูกันต่อนะคะ5ใบสุดท้ายสำหรับนี้เนาะมา โอ้โหธาตุไฟสมบูรณ์นะคะภายในฤกษ์งามยามดีเน่บุญส่งถึงแล้วนะคะนี่ด้านมืดด้านมืดขึ้นมานะเนี่ย2ใบแล้วนะไพ่เตือนนะคะไพ่เตือนแม่หมอบอกเลยว่าเป็นข่าวดีนะคะเพราะว่าถ้าคุณเข้ามาฟังแล้วคุณได้รับการเตือนคุณก็จะระงับโทสะจริตหรือระงับสิ่งที่ไม่ดีที่บางครั้งอ่ะมันจะพลั้งเผลอกระทำออกมาแบบนี้คุณต้องระงับด้านมืดของคุณเอาไว้เลย เนาะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วสิ่งดีๆแสงสว่างมันจะเข้ามาเลิกงามยามดีหมายถึงคุณต้องทำแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานมงคลนะงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานบวชหรืองานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ตัวคุณเองจัดงานก็แล้วแต่นะคะงานขึ้นบ้านใหม่แต่ส่วนใหญ่ที่แม่หมอเห็นอันนี้เป็นศาลเนาะอาจจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานเกี่ยวกับพวกนี้ก็ได้นะคะงานเฉลิมฉลองมันได้หมดนะแต่ต้องเป็นงานที่เป็นแบบสิ่งที่เป็นมงคลนะคะแล้วก็จังหวะนี้ชีวิตนี้ของคุณก็คือกำลังจะได้เจอสิ่งที่ดีๆเจอทางออกที่สวยงามแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอย่าให้ จิตด้านมืดนะมันส่งผลออกมานะคะอย่าไป ทำอะไรที่ไม่ดีผิดศีลผิดธรรมแบบนี้เป็นต้นแม่หมอบอกเลยนะสิ่งที่จะได้มันจะไม่ได้มันจะออกมาขวางทันทีเลยของคุณเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเปรียบเสมือนไฟเหมือนไฟกำลังชนแสงอ่ะนั่นแหละกำลังพุ่งนะคะความสำเร็จอำนาจบารมีการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยกำลังชนแสงออกมานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าไปเอาน้ำไปดับไฟซะ <laughs> เข้าใจไหมกำลังจะหลุดออกสิ่งที่ไม่ดีก็กำลังจะหลุดออกจากตัวคุณด้วยบางคนคุณเจอของอาถรรพ์ บางคนคุณเจออะไรไม่ดีอ่ะอยู่ในกายอยู่ในใจอยู่ใน เกี่ยวกับตัวคุณอ่ะเนี่ยมันจะหลุดออกด้วยนะคะหมั่นทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล มาดูอีกหนึ่งสำรับสุดท้ายนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรมา ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ นับจากวันนี้ไปเลยนะคะ กัลยาณมิตรแรงครู พิเศษ คุณนี่มีครูบาอาจารย์เยอะนะ รุนแรงเห็นไหม รุนแรงคุณดูภาพเอานะ นี่ โดนลุมนะ ถึงได้บอกว่าอย่าไปทำอะไรที่มันโทสะจริตเนี่ยต้องเก็บไว้เลยนะคะ ระวังนะ การโดนลุมโดนลอบทำร้ายอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังอย่าทำตัวเด่น อย่าทำตัวเด่นจะเป็นภัยนะคำนี้ก็คือไพ่เตือน อย่าทำตัวเด่นจะเป็นภัย นะคะ จะมีคนหมั่นไส้มีคนแบบจ้องอ่ะจ้องนะ เพราะฉะนั้นอย่าเก่งมากไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงแบบ ความอวดเก่งด้วยนะ บางครั้งมันเป็นแบบนั้นนะคะ อะไรก็ได้ที่เราใช้ชีวิตสงบสงบของเราไปเรื่อยๆก็แล้วกัน นะแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นพลังงานโดยรวมอาจจะเป็นเฉพาะบางคนก็ได้ด้วยเนาะ อาจจะเจอกัลยาณมิตรใหม่นะกัลยาณมิตรใหม่นี้อาจจะเข้ามาเป็นในเรื่องของคู่รักก็ได้ เป็นในเรื่องของเพื่อนก็ได้ มันแล้วแต่คนบางคนดวงไม่มีคู่อะนะคะ ดูยังไงมันก็ไม่มีคู่เนาะอาจจะเป็นเพื่อนเป็น กัลยาณมิตรเนี่ยมันเป็นใครก็ได้นะคะเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอนะของคุณมีครูบาอาจารย์ติดตัวมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นนะคุณอาจจะไปบางคนจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคุณ ถ่ายทอดพลังพิเศษ หรือว่าเทคนิคพิเศษหรือว่าการเรียนรู้การปฏิบัติอะไรพิเศษให้กับคุณแบบเนี้ยสิ่งที่เห็นมันเป็นอย่างนั้นนะคะ มาดู5ใบสุดท้ายแล้วนะมาดูกัน ข่าวดีแบบปาฏิหาริย์ กระตือรือร้น จริงจังนะคะมีชีวิตชีวาอภิมหาเศรษฐีสุดยอดแล้วก็ยากลำบาก อะไรควรพูด อะไรควรพูดก็พูดอะไรไม่ควรพูดอย่าพูดนะคะยับยั้งในเรื่องของวาจาไว้บ้างเนาะ อันนี้ก็คือไพ่เตือนคุณจะทำอะไรได้คุณจะทำอะไรสำเร็จแบบนี้เป็นต้นแล้วจากนี้ไปมันเหมือนกับว่าคุณจะจริงจังในเรื่องของการทำงานหรือว่าเวลาคุณทำงานคุณจะมีแบบคนมาสอนคนมาบอกคนมาชี้แนะแนะนำคุณแบบนี้ให้เปิดใจรับไว้นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะได้อะไรดีๆอาจจะแบบมีคนมาบอกมาสอนมาชี้แนะนะจำคำนี้ไว้เลยนะมันจะมีคนมาไกด์ไลน์มาให้แนวทางคุณหรืออะไรบางอย่างแล้วคุณจะทำสิ่งนั้นได้และจะทำสำเร็จ จะทำให้คุณกระปรี้กระเปร่าสดชื่นมากขึ้นฮึกเหิมมากขึ้นนะคะโลดแล่นมากขึ้นแล้วถึงขั้นรวยเลยนะคะคำชี้แนะคำบอกสอนเนี้ยบางครั้งมันเป็นแรงครูที่สนับสนุนคนคนนั้นให้มาเจอกับคุณแบบนี้ก็ได้ นะคะให้คุณได้พบ วิชาดีๆคนดีๆที่มาบอกมาสอนอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าคุณทำได้คุณทำสำเร็จคุณจะเป็นเศรษฐีคุณจะร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยเลยนะจะบอกให้แต่รวยมากรวยน้อยก็แล้วแต่คนอีกนะวาสนาบารมีของคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้คุณปลดปล่อยตัวเองด้วยนะ ยอมรับการเรียนรู้หรือคำสอนคำบอกกล่าวคำแนะนำของคนอื่นด้วยนะคะ อย่าปิดกั้นตัวเองนะ อ่ะโอเค ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ